ค่ะ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณแม่ส้มนะคะ ที่ท่านซื้อทรายแมวให้กับเด็กๆบ้านสามบุญค่ะ เฮงเฮงปังปังนะคะ แม่ส้มค่ะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปค่ะแม่ส้ม สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านค่ะ ค่ะ เช้าวันนี้หลังจากที่พาแม่นุกนะคะ พาน้องส้มไปหาหมอค่ะ กลับมาแม่น้อยก็มาซื้อน้ำแข็งนะคะ ซื้อน้ำแข็งให้กับเด็กๆค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนมากนะคะ เหมือนฝนถ้าฝนตกก็คือตกแรงมากเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ร้อนจริงๆเมฆก็เยอะนะคะ วันนี้ค่ะ ดูเด็กๆค่ะแม่น้อย <laughs> เข้ามาหาเด็กๆนะคะ ก่อนอื่นก็มาดูเด็กๆก่อนนะคะ พอมาถึงเนี่ยค่ะ ก็ได้น้ำแข็งมาให้เด็กๆค่ะ เด็กๆก็จะได้อยู่ใกล้ๆน้ำแข็งนะคะ ร้อนกันค่ะ เข้ามายังเหงื่อแตกเลยนะคะ ดูน้องมาอยู่ใกล้ถังน้ำแข็งค่ะ เย็นไหมครับ เย็นไหมลูก เย็นไหม เย็นไหม เออ เย็นดี อยู่ใกล้น้ำแข็งก็เย็นดีครับ เนี่ยค่ะ นอน นอนอยู่ด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ฝั่งนี้ก็ดูค่ะ คือร้อนนะคะ เนี่ยค่ะ ร้อน ก็จะต้องนอนตรงนี้กันค่ะ บุญวาด บุญวาดมานี่เร็ว บุญวาดเร็ว มาอยู่ตรงนี้ลมเย็นเข้ามาอยู่นะคะ โอ้ ถ้าฝนตกนี่ก็น่าจะตกแรงมากเลยนะคะนี่ ดูท่าแล้วเนี่ยค่ะ ดูท่าแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แน่ แม่น้อยก็ได้แวะซื้อ โอ้ย โอ้ย อย่ากัด อย่ากัดลูก ซื้อขนมมาแพ็คด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ขนมมาแพ็คด้วยนะคะ แพ็คไปส่งที่ร้านค้านะคะ พอได้กำไรเล็กๆน้อยๆไว้ซื้อขนมซื้ออาหารให้กับเด็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ ทำขนมเมื่อวานนี้ วันนี้คงไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่ากลับมาก็ยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลยค่ะเนี่ย <laughs> อันนี้คลิปก็เป็นคลิปแรกนะคะ <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูค่ะ นอนเอกเขนกกันเลยนะคะ ตรงนี้น่าจะเย็นนะคะ เพราะว่าลมน่าจะ เอ่อ เข้ามาตรงนี้พอดีนะคะ โอ้ ร้อนค่ะ ร้อน อีกสักหน่อยนั่นแหละค่ะ แม่น้อยถึงจะเอาอาหารมาให้กับเด็กๆนะคะ รออีกแป๊บนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เด็กๆ ให้เด็กกินน้ำแข็ง หรือว่าอยู่ตรงใกล้ๆน้ำแข็งก่อนนะคะ โอ้โห ร้อนน่าจะแบบเมฆกำลังมานะคะ ถ้าตกก็คือตกแรงแน่เลยค่ะวันนี้ค่ะ โซนนี้น่าจะแรงนะคะ เด็กๆก็จะอยู่กันรวมตัวกันเนี่ยค่ะ อยู่ตรงพื้นกระเบื้องนะคะ เนี่ยบางตัวก็มาอยู่ใกล้น้ำแข็งนะคะ อยู่ใกล้น้ำแข็งแม่น้อยจะยกถังนั้นไปไว้ตรงนู้นดีกว่าเนาะ ให้เด็กๆ ให้เด็กๆได้อยู่ใกล้น้ำแข็งจะได้เย็นสบายค่ะ จะได้เย็นสบายนะคะ นอนเรียงรายกันนะ จะยกยกตรงนี้มาดีกว่าเนาะถังนี้ โอ้ย ถังนี้มาไว้ตรงนี้ดีกว่าอ่ะลูกอ่ะ เนี่ยค่ะเอามาไว้ใกล้ๆเด็กๆนะคะถังน้ำแข็งค่ะ เนี่ยค่ะ จะได้นอนเบียดใกล้ๆกันค่ะ บุญวาดบุญวาดไปอยู่มุมโน้นนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ใกล้น้ำแข็งนะ จะได้เย็นสบายพี่บุญทวีเป็นไงบ้าง หืมพี่บุญพี่บุญทวี <laughs> เนี่ยค่ะพี่บุญทวีก็นอนเอกเขนกตรงนี้นะคะ ร้อนเหรอลูกร้อน ก็พออยู่ได้นะอ้าวเลียน้ำแข็งนะเลียน้ำแข็ง เลียน้ำแข็ง เนี่ยค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ